สวัสดีพี่น้องชาวบอนไซที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาดู การสร้างบอนไซ ในรูปแบบของทรงต้นนะครับซึ่งเป็นตอนที่2นะครับ ซึ่งตอนที่1นะครับตอนแรกได้นำเสนอ กับพี่น้องไปเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ซึ่งนับถึงวันนี้แล้วนะครับก็ประมาณ 36-37 วันประมาณนั้นนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของเขากันใกล้ๆกันครับ สังเกตนะครับกิ่งมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับ <coughs> แล้วก็ตาที่บิดไว้ในตอนแรกนะครับที่เข้าลวดบิดไว้ นะครับ กิ่งนี้ ผมจะสร้างเป็นกิ่งหนึ่งผมเตรียมไว้สอง เตรียมตาไว้2คู่นะครับเตรียมตาไว้2คู่ เผื่อเลือกนะครับ เราค่อยพิจารณาอีกทีนึง หลังจากที่กิ่งเขาโตได้ขนาดนะครับว่า <coughs> เราควรจะเอาคู่นี้หรือคู่นี้นะครับ ไม่มีการ หมุนกลับนะครับกิ่งนี่คือข้อดีของ หมากเล็กหมากน้อยนะครับข้อดีข้อหนึ่งของเขาก็คือ กิ่งเขาจะอยู่ตัวนะครับหลังจากบิดเขาไปแล้ว นะครับ เขาอยู่ตัวแล้วก็อยู่แล้วอยู่เลยนะครับไม่มีการดีดกลับ ส่วนของลำต้นนะครับ ก็เหมือนกันครับตาคู่นี้ที่เราบิดเข้าลวดบิดไว้ก็ยัง อยู่ในตำแหน่งที่ โอเคอยู่นะครับไม่มีการหมุนกลับ นะ สังเกตดูว่าคลายลวดออกแล้วนะครับคลายลวดไป2ครั้งแล้วนะครับนี่ ว่า เขาค่อนข้างจะมาสมบูรณ์นะครับรากเขาสมบูรณ์เขาก็เลยออกตัวได้เร็วนะ ส่วนที่ต้องทำวันนี้นะครับคือผมจะมาเขียง หนึ่งนะครับเขียงลำต้น เพราะว่าในตอนแรก ยังไม่กล้าเขียงเพราะว่า เกรงว่ารากเขายังไม่แข็งแรงนะครับ เวลาเราใช้เลื่อยมือ อาจจะกระทบเทือนนะครับ เกรงว่าเขาอาจจะ เกิดผลเสียกับต้นไม้ได้นะครับแต่พอณวันนี้นะครับ พอมาถึงวันนี้ สังเกตดูว่าเขา ก็เจริญเติบโตพอสมควรนะครับสูงเกือบเมตรนะครับประมาณ80เซนได้นะครับกิ่งเขาจาก36 วันที่แล้วอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นไปเกือบเมตร สาเหตุที่ต้องเขียงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสังเกต ดูนะครับ ถ้าเราไม่เขียง ฝั่งนี้จะ ค่อนข้างจะโตมาฝั่งเดียวนะครับโตมาฝั่งเดียวคือลักษณะลำต้นเขาจะโตออกมาฝั่งนี้ ซึ่ง น่าจะดูไม่ดีสำหรับต้นไม้นะครับผมว่าถ้าเราเขียงเปิดให้เนื้อฝั่งด้านในได้เดินเข้ามานะครับลำต้นก็จะโตออกไปทั้งสองด้านนะครับก็ คิดว่าน่าจะ เข้ารูปเข้าลักเข้าทรงเขานะครับน่าจะดูดีขึ้นมา ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ รู้สึกว่าจะ กิ่ง ที่จะทำเป็นลำต้นเขาจะโตมาฝั่งเดียวนะครับ ก็ตามที่ท่านผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับท่านได้ทำคลิปไว้แล้วก็ท่านก็ได้อธิบายไว้ว่าการเขียงนี่คือการ ทำให้ไม้มีที่นั่งนะครับหมายถึงว่าให้กิ่งนี้มีที่นั่ง มันก็ลักษณะ คล้ายๆว่าเปิด ให้กิ่ง มีการเจริญเติบโตไปรอบทิศทางนะครับก็จะเดินมาฝั่งนี้ด้วยถ้าปล่อยไว้แบบนี้น่าจะเดินออกมาฝั่งเดียวซึ่งมันจะดูไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็จะมาเขียงกันนะ ก่อนอื่นต้องเอาเชือกตัวนี้มาเขียงกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมาร์กจุดให้ดีๆก่อนนะครับเอาให้แม่นๆหน่อยนะครับ อย่าพลาด นะครับ โอเคครับ ล็อกให้แน่นๆนะครับในกรณีที่ ลากไม้เรายังไม่แข็งแรงครับเกรงว่าจะกระทบกระเทือน รู้สึกเลื่อยผมจะไม่ค่อยคมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรโอ้โหโยกโยกครับโยก แต่ก็เอา ด้วยความเป็นหมากเล็กหมากน้อยครับ ทนอยู่แล้ว เอา ทนเอาไอ้หนู ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เบาๆครับใกล้จะขาดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องแต่งกันสักนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าจะเอียงอยู่นะครับด้านนี้จะสูง สำหรับการเขียงนะครับ ท่านผู้รู้บอกว่าให้เขียง ในแนวขนานกับพื้นนะเขียงลักษณะแต่นี่มันเอียงอยู่นิดนึง คือบางท่านนะครับบางท่านอาจจะเขียงในลักษณะแบบนี้ ในกรณีที่กิ่ง หนึ่งกับลำต้น มันอยู่คนละระดับกันนะครับ บางท่านก็จะเฉียงมาหากันเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านผู้รู้ท่านบอกไว้ว่า ถ้าเขียงแบบนี้ ก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่ม เนื้อที่ ที่ เนื้อเขาต้องหุ้มนะครับก็ทำให้ช้า ท่านก็เลยบอกว่าให้เขียง ในแนวขนานกับพื้นนะครับซึ่งผมก็จะเลือกใช้วิธีนี้ ลองดูนะครับลองดูลองทำตามท่านผู้รู้ดูแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเอียงอยู่ผมจะใช้ ครีมปากนกแก้วกัดอีกทีหนึ่งนะครับ คือถ้าเป็นไปได้ก็เขียงให้มัน ได้เลยทีเดียว ยิ่งดีนะครับเพราะว่า แผลจากเลื่อยกับแผลจาก ครีมปากนกแก้วจากเลื่อยจะเรียบเนียนกว่านะครับเรามาเก็บรายละเอียดกัน ครับหลังจากที่ เขียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะออกมาเป็นลักษณะนี้ กิ่งที่จะสร้างเป็นลำต้น ด้วยความสูงนะครับแล้วก็ขนาด ที่ยังไม่แข็งแรงนะครับเรา ต้องเข้าลวดประคองเขาไว้นะครับสังเกตตาคู่นี้นะครับผมจะเอาคู่นี้นี่ คู่นี้เป็นกิ่ง2คู่นี้เป็นลำต้นต่อไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาเข้าลวดไปก่อน เพราะรู้สึกเขาจะไม่แข็งแรงแล้ว ขาดที่พึ่งแล้ว เพราะว่า เราตัด ต้นใหญ่เขาออกไป ไม่ต้องเข้าแน่นนะครับ เขาแค่ประคองเขาก็พอ สังเกตครับเหมือนเดิมครับการเข้าลวด อย่าให้ไปทับตาเขา ตาที่เราคู่ที่เราจะต้องได้ใช้ทำกิ่งในอนาคตนะครับ ส่วนตาอื่นก็ ไม่เป็นไร หรือถ้าเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ เพื่อให้เขา กิ่งเขาแตกได้สะดวก ในทุกๆตาทุกๆคู่ไปนะ จะช่วยเร่งในการเจริญเติบโตของเขาให้เร็วขึ้นเข้าลวดเสร็จเราก็จะมา ทาน้ำยาเร่งเปลือกกัน กันไม่ให้หัวเขียงแห้งนะครับแล้วก็ กันเชื้อรา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเปลือกเขาครับให้เขาหุ้มเร็ว ขึ้นมาอีก ถ้าไม่ทานี่เขาจะแห้งครับ ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเขียงที่1นะครับของขั้นตอนการสร้างบอนไซซึ่ง ขั้นตอนการสร้างบอนไซทรงต้นนะครับซึ่งเป็นตอนที่2นะครับ ก็ หลังจากนี้ไปนะครับเราก็ดูแลเขาตามปกติทั่วๆไปให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ก็ รอจนกิ่งเขามีขนาด พอสมควรต้นมีขนาดพอสมควรถึงจะมาเขียงมาทดกันนะครับเพื่อสร้างรายละเอียดต่อไปนะครับซึ่งคลิปที่3นะครับ คงเป็นคลิปที่3ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับน่าจะประมาณ ผมว่าน่าจะร่วมๆปีนะครับ เราก็มาติดตามกันดูนะครับว่า จะใช้เวลากี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีนะครับในการเขียงที่2นะครับ ก็ ในส่วนของไม้ขนาดนี้นะครับผมว่าคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับคงใช้เวลาไม่นานมีหลายต้นพอสมควรที่ใกล้จบแล้วนะครับสำหรับไม้ขนาดนี้ไม้ไซส์นี้นะครับก็ฝากพี่น้องมือใหม่ของเรานะครับเป็น ส่วนหนึ่งของการ ตัดสินใจนะครับว่าเราควรจะเล่นไม้ขนาดไหนกันดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมและก็องค์ประกอบของแต่ละท่านนะครับเรา ลองมา ลองเลี้ยงกันดูลองสร้างกันดูนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากสำหรับทุกท่านที่ ได้แวะเวียนเข้ามารับชมกันนะครับโดยเฉพาะแล้วท่านที่ได้ให้เกียรติ คอมเมนต์ข้อความ นะครับติชมกันมานะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะครับก็พยายามนะครับพยายามที่จะนำสาระหรือความรู้ดีๆที่ผมได้สัมผัสมาได้เรียนรู้ได้ผ่านมาด้วยตัวเองมานำเสนอกับพี่น้องนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับครับ สำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ